สำหรับผมแล้ว การวาดภาพก็เหมือนกับเราได้เชื่อมจิตวิญญาณระหว่างเรากับต้นแบบนั้นเอาไว้ด้วยกัน
เราไปวาดรูปในถ้ำกันครับ
สิ่งที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือในที่นี้ก็จะมีถ้ำจำลองแห่งนี้ครับ ซึ่งเดินเข้ามาบรรยากาศเหมือนกับเราเข้ามาสู่ความวังเวงในป่าลึกลับแห่งหนึ่ง มีเรื่องราวของชายหนุ่มกับหญิงสาวและลูกน้อยของเขา ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องคำมั่นสัญญาและสัจจวาจาที่สองคนนี้ได้ให้ไว้ต่อกัน ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นกฎของชุมชน เป็นกฎของหมู่บ้าน และเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องเข้ามาติดตามกันเองล่ะครับส่วนวันนี้ผมจะมาวาดภาพพร้อมกับเสียงร้องของเด็กน้อย และเสียงกล่อมของผู้เป็นบิดา และที่มาของการผิดสัจจวาจา
โอ้ลูกเอออย่าร้องแม่มาแล้วเด้อแม่มาแล้ว มีเสียงคนร้องไห้ แล้วก็มีเสียงน้ำตก นั่งวาดในถ้ำใจเย็นๆนะครับ แต่รู้สึกวังเวงดีครับ วาดรูปแบบวังเวงวังเวงนะครับบรรยากาศแบบนี้
พี่น้อง
หยุดครับ
แม่มาแล้วเด้อ
จะเขียนรูปเดี๋ยวหยุดเลยครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะ หยุดเถอะอ๋ออ๋ออ๋อแม่มาแล้วเด้อแม่มาแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จครับ แล้วก็แม่ก็ยังไม่มาสักทีลูกก็ยังไม่หยุดร้องแต่บรรยากาศรู้สึกแบบเหมือนอยู่ในป่าลับแลจริงๆครับ แล้วก็ได้อารมณ์นี้มาจากเมืองลับแลครับ
และเรื่องราวของตำนานเมืองลับแล ก็ถูกจำลองไว้ในถ้ำแห่งนี้บริเวณซุ้มประตูเมืองครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ กับเก่งกินเก่งเที่ยว อย่าพลาดนะครับ